สวัสดีครับ Mister Scale นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับ Traxxas นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น UDR นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็นลักษณะรถกระบะนะครับ ใน track เลยนะครับ ขนาด หนึ่งต่อเจ็ด นะครับ ดูรายละเอียดก่อนนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ จะมีพวกพัดลมนะครับ จะมีถังเหมือนกับถังดับเพลิงนะครับ เหล็กโครงต่างๆนะครับ รวมถึงล้ออะไหล่นะครับ มีมาให้สองล้อเลยนะครับ โคตรเท่เลยนะครับ เท่มากนะครับ ข้างในก็จะมีหุ่นคนขับนะครับ พวงมาลัย roll bar นะครับ ครบ ด้านข้างมีสติกเกอร์ Fox สวยงามนะครับ ช่วงล่างนะครับ นุ่มนวล ออกแบบมาเป็นรถกระโดดนะครับ เป็นรถกระโดดเนิน ด้านหน้าสังเกตดูนะครับ จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ จะมีไฟ แอล อี ดี มาจากโรงงานเลยนะครับ เราไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ดูความสวยงามนะครับ ความเร็วเขาการันตีอยู่นะครับ เป็น ห้าสิบ ไมล์บวกๆ จากโรงงานเท็กซัสนะครับ ไม่ต้องไปปรับแต่งเพิ่มเลยนะครับ ดูนะครับ ดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างทำงาน โอ้โหโช้คต้นเบลเริ่มเลยนะครับ ก็เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ข้างล่างก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับ แกะกล่องมาคืออลังการเลยนะครับ ช่วงล่างนุ่มมากนะครับ ดูครับ นี่ผมไม่ได้ slow motion นะ โช้คเขาทำงานได้มีประสิทธิภาพมากๆ เห็นไหมครับ ดูการทำงานของโช้คนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะยกลอยทั้งคันเลย หนึบ หนึบเอาอยู่นะครับ สเกลหนึ่งต่อเจ็ดนะครับ ไม่ใช่รถของเด็กนะครับ ตัวนี้ของผู้ใหญ่นะครับ เป็นรถบังคับสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่อย่างเดียวเลยนะครับ ใครซื้อให้ลูกบอกว่าเอาไปเล่นนะครับ อันตรายนะครับ เกิดไปชนใครขึ้นมานะครับ ไม่หักก็ตายนะครับ <laughs> คันใหญ่มากนะครับ โอเคคร่าวๆนะครับ วันนี้พามาดูเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับอ่าโอเคพี่แอนดี้เอายกไหวไหมโอ้ยคันใหญ่มาก <laughs> คันแม่งใหญ่มากโอ้โหโอ้คันแม่งใหญ่จริงโอ้คันใหญ่จริง